ตอนนี้พ่อกำลังปล่อยตัวครับ นี่ไปแล้ว
รับรางวัลด้วยครับ
โอเคครับตอนนี้พ่อก็
เรื่องอาวุโสเพราะมันวิ่งตัวหมูแล้วบอก
กำลังมานะครับ คนแรกไปแล้วครับคนที่สองก็ตามมา รอบที่หนึ่งครับวันนี้
นักวิ่งพันห้าร้อยเมตรชายส่วนใหญ่จะเป็นนักวิ่งตัวนี้กลายเป็นนักวิ่งถนน
นี่ครับพ่ออยู่ประมาณ ที่สี่นะครับ นี่ครับ
วิ่งถนนทาง
นี่ครับรอบที่สองครับ
หลงเป็นประจำเวลาไปวิ่งออกงานตามถนน
กำลังมาครับนี่
บอกพี่ตูนมาพี่ตูนมา
อันดับสี่เหมือนเดิมครับ สู้ๆครับสู้ๆครับไปครับ นี่ไปแล้วครับ โอเคครับพ่อกำลังมาครับนู่นครับ
ณัฐพลอีกรอบเดียวครับชมรมวิ่งบัวขาว
นี่ครับ รอบนี้อยู่อันดับที่สามครับแซงเสื้อขาวได้ครับ
ณัฐพลหนูกลาง อีกรอบเดียว
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายสู้ๆคร
ที ณัฐพลคัรับอีกรอบเดียว
บ อันดับสามอยู่ครับ นี่นะครับพ่อกำลังจะเข้าเส้นชัยมาครับ
ยอดครับสุดยอด สุดยอดทุกทีม
เสื้อสีแดงๆนู่นครับ อันดับสามครับโอเคครับ รอหยุดเวลานะครับ หนึ่งสองปั๊บโอเคครับเข้าเส้นชัยมาแล้วครับ
รายการวิ่งผลัด เป็นรายการบีบหัวใจท่านที่เป็นความดันโรคหัวใจขอเอายาขึ้นมา
นี่ โอเคครับก็ตอนนี้อาการน่าจะรู้สึกเหนื่อยนะครับ นี่เหมือนที่ผมเป็นนะครับ
ไว้ข้างๆตัว
โอเคครับ
อย่าลดความดัน
นี่อันดับสามครับ
เหนื่อยมาก
ใช่ครับเหนื่อยมากครับ
speed
ใช่ครับ
เราเป็นรายการบีบหัวใจ
แต่ก็ไม่ได้เร็วมากสุดๆแบบ ร้อยเมตร
ครับ
แต่ก็ถือว่าเร็ว
ระยะทางพันห้าครับ
เหนื่อยมากตอนนี้
ใช่ครับ
แต่ก็คงจะเหนื่อยแป๊บเดียว
สี่คูณร้อยสิบสองปีหญิง
ครับ
เดี๋ยวเจอกันตอน
สี่คูณร้อยสิบสอง
รับรางวัล
โอเคครับ
ปีหญิงไปเลยครับ
ช่วงนี้ก็ผ่อนไปก่อนครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคครับได้ที่สามนะครับ
มันจะมีสามคนบ้างเนี่ย
บ๊ายบาย
ยังได้อยู่